นี่ หวานอร่อยมาก โอ้ย ผึ้ง เกือบผึ้งต่อย ทุกคนจ๋านี่ผึ้งกำลังมาเจาะ ตื่นหมด โอ้ย ดู ฝาแฝด เด็ดเลยค่ะ ชิมไหม ชิมเลย นี่ ย้อยลงพื้นนี่ โอ้โห ย้อยลงพื้นเลย ลูกนี้เน่าแล้ว เห็นไหม <laughs> เน่าไปข้างหนึ่ง เดี๋ยวมันจะโดนเจาะนี่ ลูกนี้ก็จะเน่าตาม นี่มันย้อยลงพื้นน่ะทุกคน ดกย้อยลงพื้นเลยดู เดี๋ยวมันจะเน่าก่อน นี่ อุ้ยน่ากินไหมคะ นี่ ลูกแพรผลใหญ่ๆ เอาบันไดมาปีน <laughs> ปีนเอา เพราะว่ามันอยู่สูงดิ ทุกคนลูกใหญ่เลย โอ้โห ดู ลูกใหญ่น่ากินมาก ลูกแพรผลใหญ่ๆ อันนี้ดูผลน้อย <laughs> ลูกเล็กลูกน้อย อีก โอ้โห โอ้โห มันโดนเจาะเลยทุกคนดู ว้าย มานี่เลย ดูมันโดนเจาะ โอ้ย กินไหม ลูกใหญ่มากทุกคน โอ้ย อุ้ยหนาว มันเย็นๆน่ะ ลูกแพรแช่เย็น 10 องศาทุกคน มาซิมลูกนี้ให้ดู กัดสวะ หวาน มันจะสุกแล้ว หวานอร่อย หวานอร่อยมาก สดๆจากต้น <laughs> ชิมไหมจ๊ะ หวานหอม ถ้าสุกแล้วก็จะเหมือนสาลี่รสชาติมัน แค่นี้ก็ได้เต็มแล้วค่ะนู่นนะ เยอะเลย เดี๋ยวนายช่างมาจะปอกให้ทาน <laughs> ยังไม่หมดเลยทุกคน เหลืออีกเยอะเลย เอาไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บ ขอไปพักหนาวก่อน เย็นเย็นมือไปก่อนทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย Auf Wiedersehen เดี๋ยวเราไปเก็บแอปเปิลกันต่อค่ะทุกคน บ๊ายบาย ไปพักหนาวก่อนฟ้า ท้องฟ้ามันครึม มันครึมออกอย่างนี้ มันเหงาทุกทีที่ได้เจอ บ๊ายบาย